สวัสดีครับ พบกับนจพ.พาทัวร์ประจำปี 2567 ผมนายอดิเรกจันเชื้อ เป็นลูกจ้างประจำ ที่สำนักงาน สาธารณสุขอำเภอโพทะเลครับที่แห่งนี้ครับ ทำงานเข้าสู่ปีที่2ความพิการของผม ที่ขาครับผมได้รับอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ ขาก็จะเหมือนโรบอทนิดนึงครับ ใช้ชีวิตประจำวันด้วยขาเทียมครับ ผมจะพา ไปดูบทบาทการทำงานในแต่ละวันของผมครับ สำหรับบทบาทงานแรกของผมช่วงเช้าก็ จัดแต่งกิ่งต้นไม้ภูมิทัศน์ของ สำนักงานครับ ทำทุกวันครับ ให้มันดูเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับครับและงานบทบาทอีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับงานส่ง เอกสารราชการตามหน่วยงานต่างๆแล้วก็ลงส่งหนังสือที่ว่าการอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับและในส่วนงาน ที่ได้รับมอบหมายเพิ่มเติมก็คือ งานเกี่ยวกับ ธุรกรรมต่างๆไปธนาคารเอาเช็คไปธนาคาร ไปการไฟฟ้าแล้วก็ส่งเอกสารไปรษณีย์ ก็สำเร็จได้ด้วยดีตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ครับในแต่ละวันส่วนของมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมครับก็ได้จัดโครงการ 90 วัน มหัศจรรย์ของฉัน ผมได้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ซีซั่นที่ 7 ถึงซีซั่นที่ 11 ถึงปัจจุบันเนี่ยครับ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพร่างกาย การกิน หวานในปริมาณเท่าไหร่เค็มไขมันออกกำลังกายในแต่ละวัน อะไรประมาณนี้ครับ ก็ได้ความรู้จักตรงนี้ แล้วก็หนึ่ง ทางมูลนิธิเขาจะเน้นเรื่องการออมเงิน ซึ่งทางผมก็ตอบสนองนโยบาย ก็เข้าร่วมกับสหกรณ์ของ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพทะเลทุกเดือน ออมทุกเดือนอยู่แล้วครับเงินออมของผม ทุกเดือนครับ ส่วนในอาชีพเสริมผมก็ เพาะเลี้ยงไก่ชนไก่ตีครับเขาก็มาจ้างเพาะแล้วก็จะซื้อกลับไป แต่ส่วนในอนาคตภายหน้าถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็อยากจะเลี้ยงไก่พันไข่เพิ่มครับเพราะว่าไข่ขายได้แล้วก็ บริโภคในครอบครัวได้ครับ ที่คิดไว้จะตั้งใจไว้ครับในอนาคต ครับ เรื่องในงานของจิตอาสา ทางสังคม ผมก็ ไปช่วยล้างห้องน้ำวัดกวาดบริเวณวัด แล้วก็ถ้ามีงานประจำปี งานลอยกระทงก็ไปช่วยวัด ขายกระทงเอาเงินเข้าวัดครับ ส่วนในงานของอสม ถ้ามันตรงกับวันหยุดอะไรนี้ผมก็ไปบ้างเป็นบางครั้งครับ ก็ประมาณนี้ครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับต่อไปพบกับท่านสาธารณสุขอำเภอโพทะเล จะมาพูด ความในใจเกี่ยวกับตัวผมเองแล้วก็บริษัทปรึกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนครับ
ในนามของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพทะเลผมสุทธิพงษ์ยิ่งสูงต้องขอกราบขอบพระคุณบริษัทพฤกษา เรียล เอสเตทจำกัดมหาชนนะครับที่ ได้จ้างคนพิการเข้ามาทำงาน ใน สำนักงานสาธารณสุขแห่งนี้นะครับก็ได้ทำประโยชน์ให้กับสำนักงานเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการดูแลทำความสะอาดการ ส่งเสริมงานด้านต่างๆทั้งด้านของสำนักงานแล้วก็ ในส่วนของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ก็จะได้พบกับท่าน ผู้ช่วย สาธารณสุขอำเภอโพทะเล ท่านได้มาพูดภาพรวมเกี่ยวกับงานในสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่คือสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพทะเล ระบบงานของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอที่นี่ค่ะ มีบุคลากรทั้งหมด 9 คน แล้วก็มีคนงานคนพิการที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเอกชน 1 คน รวมแล้วมี 10 คนด้วยกัน ที่นี่มี ท่านสาธารณสุขอำเภอนะคะคือท่านสุทธิพงษ์ยิ่งสูง และตัวดิฉันเองการศิรัตน์เชื้อวีรชน เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอโพทะเลที่นี่ แล้วก็รับงานในเรื่องของการดูแลคนพิการ นอกจากนั้นแล้วเรายังมี มอบหมายให้น้องปิยดาฤทธิ์กระจายค่ะทำหน้าที่เหมือนเป็นนจพ.ดูแลรายละเอียด เกี่ยวกับการส่งเอกสารและการทำงานบันทึกข้อมูลให้กับลูกจ้างคนพิการที่ได้รับการสนับสนุนมาค่ะ สำหรับบริบทงานของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนั้น จะเป็นงานเกี่ยวกับด้านบริหาร เป็นงานเกี่ยวกับด้านเอกสารวิชาการ ให้การสนับสนุน ดังนั้นการที่เราได้คนงานคนพิการมา ก็ เขาเนี่ยสามารถช่วยงาน ในเรื่องของการเดินเอกสาร ส่งรับหนังสือ และก็ช่วยในเวลามีการประชุมนะคะ คนพิการก็คือคุณอดิเรกนะคะเป็นคนที่มีความมานะอดทนแล้วก็ขยัน เขามีความพิการด้านขาค่ะ ขาเขาเนี่ยถูกตัดไปข้างหนึ่ง แล้วก็ใส่ขาเทียมอยู่ เพราะฉะนั้นการเดินเหินของเขาค่อนข้างจะลำบาก แต่เวลาที่เรามีการประชุม ซึ่งเราจะมีอาคาร2ชั้น ซึ่งชั้นบนเนี่ย เวลามีประชุมเนี่ยคุณดิเรกเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปช่วย ถึงแม้ว่าเขาจะเดินเหินลำบาก แต่เขาก็มีความพยายาม แล้วก็มีน้ำใจนะคะ ขึ้นไปช่วยจัดเบรก แล้วในก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก็มีโครงการในเรื่องของการโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระราชดำริเกี่ยวกับการตรวจมะเร็งเต้านม คุณเดเลกเขาก็ไปช่วยในเรื่องเก็บกวาดสถานที่จัดสถานที่ ก็ถือว่าอันนี้เป็นจุดดีของคุณดิเรกนะคะ ซึ่งงานที่เขาได้รับมอบหมายประจำจากที่เรามอบหมายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการส่งรับส่งหนังสือ แล้วก็การทำความสะอาดบริเวณรอบๆสำนักงานแห่งนี้ เขาจะมาทำงานตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาคุณดิเรกก็จะมาทำงานเตรียมความสะอาดรอบๆ หลังจากนั้นแล้วเวลามีส่งหนังสือที่อำเภอ ซึ่งเวลาขับรถไปอำเภอเนี่ยต้องใช้ระยะทาง เพราะว่าอำเภออยู่ไกลจากเราประมาณ 4-5 กิโล คุณดิเรกก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองเนี่ยค่ะไปส่งแล้วก็ไปรับหนังสือมา แล้วก็ติดต่อในเรื่องการจ่ายเช็คการเงินนะคะ เวลามีต้องเอาเช็คไปขึ้นเงินไปจ่ายให้ปั๊มน้ำมันหรือการไฟฟ้า คุณดิเรกก็จะสามารถทำได้ดีมาก แล้วก็มีจิตอาสา เวลามีงานอื่น เช่นงานวิ่งการกุศลของกองทุนพชอ เวลาให้คุณดิเรกช่วยแพ็คของขวัญหรือเตรียมอะไรคุณดิเรกก็เต็มใจทำ อันนี้คือจุดดีของเขานะคะ เขาเป็นคนที่มี สัมมาคารวะด้วย แล้วก็มีจิตอาสา มีจิต ที่ว่าจะช่วยงานคนอื่น นอกจากนั้นแล้ว ในเรื่องของ ในด้านจุดเด่นที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เขาก็มีหลายๆด้านเลย ส่วนจุดที่จะพัฒนา ต่อยอดให้กับคนพิการคุณอดิเรกนี้นะคะ ก็คือทางอำเภอโพทะเลนะคะ เราจะมีการจัดตั้งชมรมคนพิการอำเภอโพทะเลขึ้น ซึ่งตรงนี้เราจะต้องหาตัวแทนคนพิการในอำเภอมาเป็นประธานของแต่ละตำบล คุณดิเรกเองก็ได้รับเลือกให้เป็นประธานชมรมคนพิการตำบลโพทะเล ซึ่งชมรมตรงนี้เราจะพัฒนาในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ แล้วก็ในด้านทักษะอื่นๆที่จะเป็นการพัฒนาศักยภาพให้คนพิการ ซึ่งตรงนี้เราได้เริ่มขับเคลื่อนในปีนี้ค่ะ และในปีต่อๆไป ซึ่งในปีต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการขอรับทุนเพื่อมาส่งเสริม คุณภาพชีวิตให้กับคนพิการอำเภอโพทะเล คุณอดิเรกเองก็ได้รับเป็นแกนนำเลยนะคะของตำบลโพทะเล เพื่อเชื่อมประสานคนพิการในอำเภอในตำบลโพทะเลเราด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ ที่เราได้รับคนพิการเข้ามาอยู่ในหน่วยงานของเรา และยังได้ช่วยงานของสังคม ที่จะส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้กับคนพิการตำบลโพทะเล อีกด้วย ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยกับบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนที่ได้ส่งเสริม และก็เมตตาสนับสนุนให้คนพิการในพื้นที่มีรายได้ แล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวตัวเองมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีมากๆค่ะ ก็อยากให้บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนได้ส่งเสริมและพัฒนาให้คนพิการมีอาชีพต่อๆไปอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ คนดูที่เสียเวลาเข้ามาดู คลิปนจพ.พาทัวร์ปี 2567 ครับ และขอขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมและสุดท้ายนี้แต่ยังไม่สุดท้ายผมขอกราบขอบพระคุณบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตท จำกัดมหาชนที่ได้รับ ที่ให้การสนับสนุน มอบ เงินโครงการ จ้างงานแก่ผู้พิการกับตัวหวังว่า จะได้รับความเมตตาจากบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนในการจ้างงาน แก่ผู้พิการในปีต่อๆไป ทุกปี ขอกราบขอบพระคุณครับ สุดท้ายนี้ผมขอจบคลิปนจพ.พาทัวร์ ปี 2567 ไว้เพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ตัวผมในการทำงานในปีต่อๆไป ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโชคดีมีชัยขอให้โลกใจดีกับทุกๆคนและก็ตัวผมด้วยครับสวัสดีครับ